เพื่อนมัธยมก็น้อยใจเลยว่า เอ้ยเราแล้วเราล่ะ ทำไมกวงจัง กวงจริงเหรอ เออทำไมวันนี้กวนตีนจังวะ <laughs> หนูก็เห็นคลิปปันที่ปันโชว์กล้ามแล้วก็ ว้าว น้ำไม่อาบ ใช่แล้ว แล้ววันนี้ก็เรียนเต้นด้วยค่ะ วันนี้เรียนเต้นยากอะ วันนี้ยากอะ ความจริงก็ยากตลอดแหละ แต่ว่าอันนี้ยากกว่าเยอะเลย มัน มันเข้าใจยากอะ วันนี้เต้นเพลงอะไรครับ วันนี้เต้นเพลง ไม่เอายังไม่บอก ทุกคนรู้ไหมว่าตอนที่หนูอยู่ม.ปลาย น่าจะม.ปลายมั้ง หนูอะคุยกับเพื่อนสนิทหนูคนนึงที่บอกว่า หมายถึงว่ามีเพื่อนสนิทหลายคนนะคะ แต่ว่า <laughs> มีเพื่อนสนิทคนนึงที่คุยกันว่าให้มีแฟนพร้อมกัน <laughs> เหมือนกับว่าอย่าเพิ่งอย่ามีก่อนนะ แบบมีให้มีพร้อมๆกันอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ ทุกคนเคยเล่นแบบนี้กับเพื่อนไหม แต่สุดท้ายก็ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเพื่อนมีแล้วแล้วหนูยังไม่มี เพื่อนเคยงอนหนูด้วย เหมือนตอนที่เพื่อนอะแต่ก่อนเพื่อนจะชอบดูไลฟ์หนูใช่ไหมคะ กลุ่มเพื่อนสนิทหนูที่ม.ปลายอะไรเงี้ย ทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันใช่ไหม แล้วเหมือนพอเพื่อนดูไลฟ์หนูอะ มันจะมีไลฟ์นึงที่หนูพูดเกี่ยวกับตอนที่หนูเรียนมหาลัยใช่ไหมคะ แล้วเรียนมหาลัยอะ หนูไม่ค่อยแบบได้ไปสังสรรค์กับเพื่อนๆอะไรเงี้ย หนูก็จะแบบใช้ชีวิตแบบว่าไปมอ แล้วก็นั่งมอไซค์กลับมาหออะไรเงี้ย แล้วก็มาเจอเพื่อนสนิทที่เรียนคณะเดียวกันที่เรียนม.ปลายด้วยกัน ก็คือกลับมาเจอกันอะไรเงี้ย แต่หนูจะไม่ค่อยไปกับเพื่อนที่คณะหนูเลยอะไรเงี้ย ทำให้หนูแบบว่าไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตในคณะ แบบไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ค่อยแบบติดแล้วหนูก็พูดประมาณว่าอะไรวะ หนูไม่ค่อยแบบว่า เดี๋ยว เดี๋ยวนี้เจอแต่แบบ member ในวงอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แต่ว่าสนิทกับ member ในวงมากกว่าเพื่อนข้างนอกอะไรเงี้ย ที่หมายถึงเพื่อนที่มหาลัย เพราะหนูไม่ค่อยมีสังคมมหาลัยใช่ไหมคะ เพื่อนก็น้อยใจ <laughs> น้อยใจเลย แบบหมายถึงเพื่อน เพื่อนมา อ่า เพื่อนมัธยมนะคะ ไม่ใช่เพื่อนมหาลัย เพื่อนมัธยมก็น้อยใจเลยว่า เอ้ย เราแล้วเราล่ะ <laughs> หนูก็เลยว่าไม่ใช่ หมายถึงว่ามหาลัย หมายถึงว่าที่คณะอะไรอย่างงี้ เออ น้อยใจใหญ่เลย <laughs> ตะกุกตะกักเลยเลย ซินน้อยใจแล้วเราต้องงอได้งอได้เพราะว่ารักมาก ไม่น่ารอดค่ะ เพื่อนซุ่ม เพื่อนนอนแล้วค่ะ เพื่อนนอนเร็วเพราะว่าเพื่อนไปทำงาน คุยกับเพื่อนอยู่ใช่ไหม เพื่อนก็แบบเพื่อนต้องตื่นเช้าตลอดเลย เพื่อนก็เลยต้องนอนเร็วเป็นปกติ ห้าวดังดับ <laughs> ทำไมกวงจัง กวงจริงเหรอ <laughs> หมายถึงกวางปิงเหรอคะ เออทำไมวันนี้กวนตีนจังวะ <laughs> เวลาเพื่อนมาจับมือใช่ไหมคะ เพื่อนก็มาจับหนูอ่ะ มีแต่แบบพี่หนูอ่ะ ลูกพี่ลูกน้องหนูที่แบบมีไปจับปันเจนนิสไปถ่ายรูปกับปันเจนนิสทูช็อตอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเพื่อนหนูอ่ะไม่เหมือนจะไม่เคยรู้ว่าไปจับใครเลยนะคะ เพื่อนก็คือแบบว่าช่วยแบบซื้ออัลบั้มอะไรเงี้ยแบบสนับสนุนแล้วก็มาคอยจับมือด้วยอะไรเงี้ยเหมือนเพื่อนน่าจะมาให้กำลังใจแหละ เพื่อนค่ะมีพี่เนย ไม่น่า <laughs> แค่แบบคงเป็นแบบด้วยความเป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ยเพื่อนก็คงแบบมาหาเฉยๆเพื่อนน่ารักจัง ใช่เพื่อนน่ารักมาก น้องเนยก็เลยรักเพื่อนมาก พี่เนยโชว์กล้ามแข่งกับปันนะ อยู่ๆวันนี้หนูก็เห็นสตอรี่ใช่ไหมคะ มันเป็นเหมือนกับว่าเวลาหนูดูหน้าแรกของ ไอ จี อะค่ะ มันจะเห็นแบบอันที่เราถึงเราไม่ได้ฟอลแต่เราจะเห็นเรื่องราวเกี่ยวกับที่มันเกี่ยวกับตัวที่มันเกี่ยวกับแบบสิ่งที่เราเคยดูหรือสิ่งที่เราแท็กอะไรอย่างงี้ไหมแบบเกี่ยวกับ บี เอ็น เค อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูก็เห็นคลิปปันที่ปันโชว์กล้าม แล้วก็ว้าว <laughs> เหมือนเคยเห็นแล้วนะ แต่ว่าเหมือนเคยเห็นเมื่อนานมาแล้ว แต่ว่าพอเห็นอีกครั้งก็ยังว้าวอีก สุดยอดมาก หนังตาเริ่มหย่อนแล้ว เฮ้ย ไปนอนแล้ว แม่ไม่เยอะเลย แม่ยายแม่ยายเยื่อใยมาก <laughs> แม่จิกก้นได้ยินไหม ไปแล้ว สวัสดีค่ะ